ตลาดร้อยปี ตลาดร้อยปี ค่าพิกัดภูมิศาสตร์อยู่ที่ Easting 632105 Northing 52882 ค่าความคลาดเคลื่อนอยู่ที่ +6 เมตร ความสูงจากระดับน้ำทะเลอยู่ที่ 7 เมตร พ.ศ. 2465 ความคึกคักย้ายเข้าสู่ตลาดร้อยปี ที่นี่คือหัวใจทางเศรษฐกิจ พ่อค้าแม่ค้าหลากหลายเชื้อชาติ ทั้งไทย จีน และอินเดีย มาค้าขายกันอย่างไม่ขาดสาย ข้าว ปลา เครื่องเทศ ผ้าไหม และสินค้านำเข้าจากต่างแดนเต็มตลาด เสียงเจรจาซื้อขาย เสียงหัวเราะ และชีวิตชีวาของผู้คนที่เดินขวักไขว่ ทำให้ตลาดร้อยปีกลายเป็นย่านเศรษฐกิจกลางเมืองท่า ที่ยังคงเรื่องราวความคึกคักมาจนถึงปัจจุบัน